ข้างนะท่านผู้ชมนะด้านข้างที่ตรงน้ำตกอ่ะเนี่ยท่านก็จะอยู่ด้านนี้ท่านน้ำตกนะท่านผู้ชมน้ำตกที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านนี่แหละนะเนี่ยเขาจำลองไว้แล้วก็ให้ผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ความสวยความงาม ความคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาของร่างกายสังขารท่านคือพ่อปู่พญานาคอันตะนาคราชนะผู้ยิ่งใหญ่แห่งมวลพญานาคทั้งหลายทั้งปวง นะทั้งหลายทั้งปวงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วก็ดูแลพญานาคท่านผู้ชมสังเกตดีๆว่าองค์เนี้ยไม่เหมือนกับองค์อื่นดูตรงไหนดูตรงเศียรท่านท่านผู้ชม เราเรามานับกันดีกว่าว่าเศียรท่านปกติมีกี่เศียรองค์นี้ไม่เหมือนองค์อื่นนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปใกล้ๆนิดนึงนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพาผู้ชมจะนับให้ผู้ชมได้ชมด้วย นะท่านผู้ชมนะ อ่าเดี๋ยวผมจะนับให้นะนับเป็นภาษาไทยนะผู้ชมนะขออนุญาตภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเขมรนี่นับไม่ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดเสียนท่านผู้ชม สิบเอ็ดเสียนนะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเลี้ยวเลาะไปต่างๆนะท่านผู้ชมนะไม่เป็นไรดูบรรยากาศไปก่อนนะเดี๋ยวผมพาไปชมวิวต่างๆท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมสวยงามขนาดไหนผมพาลอดเลี้ยวไปดูตามองค์ท่านเนี่ยนะ นะหลวงปู่รุ่งนี่จากไปเป็นร้อยอ่ะมันไม่ทันนะแต่ท่านไปบวชที่วัดท่ากระบือนะผู้ชมบวชที่วัดท่ากระบืออยู่แล้วเนี่ยก็คือว่าแล้วก็มาสร้างรูปหล่อเหมือนหลวงปู่รุ่งไว้ที่วัดท่าไม้นะง่ายๆนะ นะครับเพราะที่นี่เป็นวัดใหม่นะผู้ชมนะเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่นะครับวัดอยู่ใหม่และสร้างขึ้นใหม่แล้วก็หลวงปู่องค์แรกก็องค์นี้เลยนะที่นิมนต์สร้างเป็นรูปหล่อยืน ใช่ไหมฮะอ๋อนั่นหลวงปู่บุญนะนู้นหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ลุ่งเออนี่ระดับภาพมาหลวงปู่ลุ่งเป็นอาจารย์หลวงพี่อุเทน เออไปอย่างนั้นแต่มันต้องอย่างนั้นสิถึงจะถูกนะผู้ชมนะผมดับถูกนะนี่รอบโบสถ์เนี่ยจะมีเกจิอาจารย์พระเกจิอาจารย์แต่ละองค์แต่ละท่านที่อยู่เนี่ยไล่ไปเลยตั้งแต่หลวงปู่โตพรหมรังสี นะเมตตามหาบารมีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะผู้ชมเดี๋ยวผมดูว่ามีองค์ไหนบ้างนะครับหลวงปู่ทวดเหยียดน้ำทะเลจืดนี่ นะท่านผู้ชมแล้วก็ที่มองเห็นไกลๆเลยสัญลักษณ์แบบเดียวนี้เลยหลวงพ่อโอภาสี นะครับอยู่ที่บางมดนะวัดโอภาสีที่บางมดเนี่ยนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยนะอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอ้าวรอบรอบรอบดูนะผู้ชมมาพามาจนรอบเลยนะครับพามาจนรอบมาดูนี่ฝั่งนู้นต้องมีนะฝั่งนู้นน่าจะมีอันนี้ที่สำคัญพญานาคที่เราเห็นเมื่อกี้ก่อนเข้ามาท่านผู้ชม ที่เห็นก่อนเราเข้ามาเนี่ยอันนี้หางท่านนะ อันนี้ทหารแต่ว่าเศียรท่านอยู่ท่านนู้นเพราะดูสีนะผมดูสีเห็นไหมท่านลอดใต้โบสถ์นะครับ เหมือนท่านดูแลโบสถ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาดูแลโบสถ์ตรงเนี้ยนะดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าที่เนี่ยนะเรียกว่าเฝ้าศาสนารักษาศีลนี่แหละท่านผู้ชมเรียกภาษาชาวบ้านนะท่านก็ ไปถึงด้านนู้นเลยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ นี่นี่เจ้าพ่อเสือ นะครับเจ้าพ่อเสือ อ่ะเดี๋ยวไปดูท่านผู้ชมว่าตรงนี้มีรูปปั้นของใคร อีกนะพระเถระหลวงปู่สดนะครับวัดปากน้ำเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ ครูบาศรีวิชัยนะหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยท่านผู้ชม แล้วก็หลวงปู่มั่นภูริโต นะครับแล้วหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน <laughs> กำลังร้อนแรง <laughs> หลวงพ่ออยู่นี่เองหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกำลังร้อนแรงหลวงพ่อสวเป็นไงหลวงพ่ออ๋อสบสบายดีอ๋อไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมถามเฉยๆนี่นะเกี่ยวโยงกับหลวงพ่อเงินอยู่ที่นี่ เขาบอกว่ามีเงินมีทองมีแก้วมีแหวนหลวงปู่แหวนนะครับ แล้วแม่ปังอยู่ที่เชียงใหม่นู่น นะท่านผู้ชมนะทางภาคเหนือมีครบเลยถ้ามาที่นี่ไหว้ครั้งเดียวครบบริบูรณ์นะอันนี้ที่สำคัญเลยวัดท่าไม้เนี่ยขาดองค์นี้ไม่ได้เลย พ่อแก่ฤาษีที่ท่านดูแลแล้วก็เป็นเจ้าตำรับตำราครูบาอาจารย์การครอบเศียร ครูบาอาจารย์การดูดวงต่างๆนี่นะนะ นี่คือพ่อแก่ พ่อครูพ่อแก่เนี่ยขาดไม่ได้สำนักสักยันต์ไหนก็แล้วแต่ต้องมีพ่อแก่จะวัดดังขนาดไหนก็ต้องมีพ่อแก่ที่เป็นตำนานเล่าขานเอาเลยเอาเนิ่นนานไปเลยเรื่องของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็ยังต้องมีเลยนะเออ